ทุกคน ให้พากันเอาไปคิดไปอ่าน อย่าพากันใจแคบใจ เหี่ยวใจแห้งเกินไป มันฝึกหัดใจเจ้าของ ให้มันกว้างให้มันใส ให้มันมีฤทธิ์ ให้มันมีปัญญา ให้มันมีความคล่องตัว ให้มันมี พลัง เฮาสิอยู่เย็นเป็นสุข ถ้าเฮาเฮ็ดใจเหี่ยวใจแห้งใจแคบ มันสิ ย่อยยับไว้ ฉะนั้นวัน ฉลองครบรอบ ตามความนิยมเทศมา อาตมา บ่เฮ็ดคือหมู่ อาตมาถือว่าอาตมามีลูก อาตมามี เครื่องเกี่ยวของ โดยเฉพาะในยุคนั้น มันวุ่นวายบ้านเมือง เขาสิแบ่งแยก เขาสิทำลายประเทศ ฝ่ายนี้โดยเฉพาะอีสาน ฝ่ายหนึ่งเขาจะให้เขมร ฝ่ายหนึ่งเขาจะให้ลาวให้เจ๊กให้แก้วไป เอาเลยบ่ได้ คอยกระดิ่นร่นอนธการ ขยานบ้านเมือง ล่ม สลาย คอยพยายามอดทน พยายามเสี่ยงชีวิต
มุ่นเขาอาจารย์
พยายาม ลูบหลังลูบ ไหล่ลูบ หัวญาติโยม เกลี้ยกล่อม อยากให้เข้าใจ ในลัทธิของเก่าของพ่อของแม่ ให้พากันเฮ็ดให้มันดี แต่กี้แต่ก่อนพากันอยู่แบบง่ายๆ แล้วก็อีกความทุกข์ความจนก็มาก ผ้านุ่งแพถือก็อึด จอบเสียม เช็ดให้เฮ็ดหน้าก็อึดอิหยังก็อึด พอพวกเขาพากันมาเฮ็ด แม้แต่รถเรือนี่ คือพวกญาติโยมใดอยู่ที่นี่ แต่กี้แต่ก่อนให้หารถนำมัน บ่มีหรอก นี่วันนี้ ตัวอยู่นี่เป็นบวกสร้างนอน สร้างมันมาเล่นน้ำมันนอน อาตมามาเฮ็ดเป็นน้ำ ให้ ได้อยู่ได้กิน มาเฮ็ดขึ้นนี่ นี่เป็น สำนักที่สองวัดที่สอง เดี๋ยวมา ตั้งมาเฮ็ด ก็ทำไม มานี่ตกมา พากันเห็นดีเห็นชอบกันอีก เปลี่ยนวิธีการอีก แต่ก่อนนั่นก็ช่วงกระบวนความยังก็บ่หลาย ก็เลยได้มา เฮ็ดว่ายกพัฒนา เพิ่นเอิ้นว่าพัฒนาในยุค แล้วก็ผสมกันอีก ข้อยนี่เป็นพระพัฒนา ไปอบรมไป ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจาแล้วเอาออกมาเฮ็ดมาทำ พระธรรมทูต เบื้องแรกก็เป็น ก็ไปหาบอกหาสอนเรื่อง ความทุกข์ความจน เรื่อง ญาติโยมผิดกันกินเหล้าตีกันเล่นโบกตีกันแต่ก่อน น้ำเมืองใหญ่ๆก็งัดแงะ สกปรกก็สกปรกแต่ก่อน โดยเฉพาะเมืองกรุงเทพ อาตมาให้นามในสมัยก่อนเป็นเมืองขี้ทุกข์ มันไปร่วมกัน คนทุกข์คนจนไปร่วมอยู่หัน ความสกปรกไปร่วมอยู่หัน ยุ่งก็ไปร่วมอยู่หัน เมืองกรุงเทพแต่ก่อนจะมานั่งที่บ่ได้ ยุ่งเหตายเลย สมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้โอ้ย เป็นเมือง ศรีวิไล ใสสะอาด ปราศจากพิษภัย ด้วยผลงาน ของญาติของโยมของลูกของหลานมา หูศีลหูธรรม หูหักหูแพงกัน บ่งัดบ่แงะบ่จูดบ่เผากัน บ่อิหยังกันทั้งสิ้น ก็ทำให้บ้านเมือง ซุ่มซื่นสดใส ไปมา ข่อยเลยได้มายกย่องพระพุทธเจ้าทุกวัน เป็นลูกเทวดาทั้งนั้น บ่ได้กากกำ อาตมาเนี่ยกากกำถึงขนาด ยางตามชายแดนแถวนี้ ตั้งแต่พุ่นเมืองสุรินทร์ ฮอดพุ่นเมืองแก้วเมืองเจ็ก บ่เคยขี่รถจักเทื่อ ก็ไปเบิ่งไปอัน เอาเรื่องเอาราว มาบอกมากล่าว ความจริงแล้ว ประเทศเฮานี่ มันก็ดีมานานเติบอยู่แต่เฮาบ่ฮู้ เงินฮู้ไขมัน มันก็เลยอยากทราบ มันก็ เกิดเครื่องแน่แต่ก็ยังดี บ่เดือดร้อน บ่ฆ่ากันบ่ทำลายกัน มีพุทธศาสนาไปทั่วประเทศ อันใดก็มีวัดมีว่า มีศาสนาไปห่มไปห่อ เพราะเอาศีลเอาธรรมกัน ฉะนั้นก็ถือว่าโชคเฮา ค่อยดีอกดีใจมื้อนี้ พากันมาทำบุญ นี่วัดนี้สมภารเจ้าวัดเพิ่น ต้องการเพิ่นสิเฮ็ด ภาษา พระเพิ่นว่า โบสถ์น้ำ อุตกะสีมาเพิ่นว่า เพิ่นอยากเฮ็ดอุตกะสีมา อุตกะสีมาเนี่ยเป็นสีมาที่เยือกเย็นเป็นสีมาที่ ทำให้พระเณรมาบวชแล้ว เยือกเย็น อยู่ได้ อาตมาอาศัยตัวนี้ บวชพระเณร ก็อยู่มั่นคง ขยายหมู่พวก ออกไปได้ ตามชายแดนนี่ สิเป็นร้อยๆวัด ย้อน สถานีอันหนึ่ง แล้วก็ซ้ำตะตรงอันหนึ่ง อาตมา จะคอยพยายามเท่า สิเขาโล่งแล้วก็ยังบ่ทันเศร้า อยากเฮ็ด คือ ผู้ใดไปซ้ำตะตรงเสียงกำลังฟื้นใหม่ ขึ้นมาอีก ญาติโยมมันน้อยใจ โอ้ยเหลือแต่เป็นพ่อเป็นแม่เขา ไปวัดอื่นมันวัดลูกไม่แต่สง่าราศีเจ้าของละตอบขอบอย่างเขาว่าไป นี่มันก็เป็นบ่าอย่างหนึ่ง มันก็เป็นบ่าเหมือนกัน ก็อยากเฮ็ด อยากทำ ก็เห็นว่ามันทำความเยือกเย็นให้แก่ประเทศ ที่นี่มาเป็น ยุคพัฒนา เมืองไทย โดยเฉพาะภาคอีสาน วัดนี่บ้านนี่ เป็นบ้านตัวอย่างหมู่ ได้ ลำดับที่หนึ่งก่อนหมู่ พวกมันสิแบ่งแยก ย่อมว่าได้ พอกันเฮ็ดแล้วฉลองอิหยังกันเนี่ย ทั้งนั้นก็มาเบิ่งทั้งนี้ก็มาถามเมื่อกี้ มันก็แตกกระจายกัน พวกอื่นว่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดเมืองเจ้าของ ให้คือ บ้านนี้เป็นตัวอย่างก็ว่าได้ ก็เลยมั่นคงขึ้นดีขึ้น เนี่ยอาตมาก็จะ จัดวันเกิด ก็บ่อยากจัดวันเดียว ย่านลูกหลาน ท้องถิ่นนี่ว่าโอ้ยยังมันเป็นไปอยู่ซ้ำแต่ตรงก็หักแต่ซ้ำแต่ตรงปฏิวัติ เขาจึงขยายของเขาเอาจิตเอาใจเอาน้ำจิตน้ำใจ ฝากให้แก่ลูกหลาน หนุ่มหน่อยมันบ่ทันหู มันขึ้นมาใหม่ จึงอยากมาจัดนี้ ปีต่อไปก็จักมันสิวันไหน อาตมาเป็นคนจังซี่บ่แม่น สิว่าอยากให้มันดีวันเดียว คือว่าเป็นประเทศของอาตมาหมด อยากให้ประเทศ ซุ่มเย็น อยากให้ประเทศ ยั่งยืนทนทาน หาวิธีเฮ็ดทุกอย่าง พระเณร โดยเฉพาะ เมืองศรีสะเกษของอาตมา แต่ยกอาตมาไปอบรมไป <coughs> ประชุมสิแก้ไข เขา คัดเลือกเขาสืบสวนดู แล้วเมืองศรีสะเกษ เจ็ดกว่าเมือง มีเมืองศรีสะเกษ กันดารกว่าหมู่ทุกข์กว่าหมู่ เป็นเมืองที่แล้งแค้น คน ทุกข์จนกินดินเขาว่า นี่เขาว่า แต่แล้วอาตมาก็น้อยอกน้อยใจเลยเมืองแรก เฮ็ดยาก มันสิเอาตัวบ่รอด แต่เอาเขาแล้ว อาตมากลับส้มเสยลูกหลานเมืองศรีสะเกษ ว่ามัน เป็นคนว่านอนสอนได้ มันเชื่อฟัง มันบ่ดื้อบ่รั้น มันเอาใจใส่กัน ก็พออยู่พอกินทั่วกัน เมืองศรีสะเกษก็ดังแต่พุ่นมา แต่ปีพ.ศ. 2511 12มา จนถึงปัจจุบัน เมืองศรีสะเกษ มีหิ่งมีหอยขึ้น ส้มเสยกัน ฉะนั้นอย่าลืมเจ้าของนะ ลูกหลานเมืองศรีสะเกษ ขอให้พากันมีจิตมีใจให้มั่นคง ให้เบิ่งกัน ให้ช่วยเหลือกัน ให้อุ้มชูกัน ให้ฮักกัน เหมือนกับพี่กับน้อง เหมือนกับท้องเดียวกัน ฉะนั้นวันนี้พระเณร ที่ได้มาบวชมื้อนี้ถือว่าโชคหมู่เจ้าบุญหมู่เจ้า มาสนองศรัทธา มาสนองความต้องการของข่อย อยากให้ พุทธศาสนามันหนักแน่น มันมั่นคงไปเรื่อย นี่แหละ มาก็ขออนุโมทนาด้วย ขอให้